บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภคโวภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา กตเมเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารคันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติ อสามุระโหกาลังกโรติอุตริง อปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาอเวลาพยาปชานีคาสุขียตนังปริหารันตุติอิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโส ผรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะมิหิทัสหาการิหิทิสาผรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติยายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขียตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะ ภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ ปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะ อนุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ อัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวปริยาปนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตติมายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะ อิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ ทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ มนุสสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ วินิปติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระหรันตุติ อิเมหิทัสหากาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาเทนะ วิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุ มาทุกขิตตาติอิเมหิ อัฏหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติ เจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ ยี่สิบ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวย พรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากสุการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน